วันนี้เราก็จะมานะครับตรวจดวงดูดวงกันแบบ ในช่วงเดือนตุลาคม
อ่ะเดือนหน้า
นะฮะราศีไหนดวงดีราศีไหนดวงปังนะครับแต่ต้องแยกก่อนเนาะ
อ่า อืม อ่า
ราศีที่ดวงดีนะฮะ
อ่า
ยืนหนึ่งเต็งหนึ่งเลยชั่วโมงนี้คือราศีกันนะครับ
โอ้โห
ดวงของคนราศีกันในตำแหน่งดวงดาวอ่ะส่งผลในเรื่องของความเข้มแข็งเพราะได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์
อ่า
ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็ตำแหน่งมหาอุดแปลว่าดวงแกร่ง
โอ้โห เรียกว่าดีหมดเลยสิ
ดีครับคนกันเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แมวเก้าชีวิต
เออ ราศีกันเนี่ยเหรอ
ใช่ช่วงนี้
ในเดือนตุลาคมเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ใคร
เอามาเผาสิ
<laughs>
เอาน้ำกรดไปสาดได้ไหม
ไม่ได้ถึง
เพราะดวงตำแหน่งดวงดาวดาววาสนาเขาแรงแข็ง
โอ
นะฮะ
้
ศัตรูจะแพ้ภัยด้วยนะครับคนราศีกันช่วงนี้นะถ้าไปแข่งนะครับในเรื่องของการสมัครงานหรือเรื่องของการแข่งขันทำธุรกิจ
อ่า
จะมีโอกาสสำเร็จและก็สมหวังนะครับ
อ่า
ราศีที่สองนี่คือราศีธนูฮะ
ดวงดังปังดีกันแล้วก็ธนู
อ่า อ่า
ธนูนี่ครับ
อืม
จะเน้นไปเรื่องของเสน่ห์เพราะมีดวงดาวเสน่ห์เข้ามาลุมสัมพันธ์ดวงชะตาในช่วงตุลาคมดาวพระอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธนะดาว
เสน่ห์นะ
เสน่ห์เมตตามหานิยม
นี่ราศีธนู
อ่า
เพราะฉะนั้นคนราศีธนูนะฮะไปอัพตัวเองซะนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเรื่องของการแต่งตัวแต่งกายรูปร่างทรงผมหน้าตา
ไปทำศัลยกรรมใหม่ได้ไหม
ปรับให้ดี ดีเลยเพราะว่าดวงของคุณนะฮะจะมีเสน่ห์ไง
เสน่ห์นะไม่ใช่
เออ
ดูดซับ
เสนียดนะคุณหมอ
ไม่ใช่ครับดูดซับรับโชคนะฮะแรงเกินต้าน
เออ
นะครับนี่คือ2ราศีที่ดวงดี
เออ
สำหรับราศีดวงปังเนี่ยนะครับ
ดวงรวยเหรอ
ดวงปังดวงรวยเนี่ยคือราศีสิงห์
เออ
ใครชอบเสี่ยงชอบลุ้นชอบวัดใจเล่นใหญ่ดวงชะตาจะมีเกณฑ์ลาภลอยโชคใหญ่ๆเข้ามา
ดวงรวย
อ่า
นะฮะ
ราศีสิงห์อ่ะ
แล้วก็ราศีต่อไปคือราศีพิจิก
เออ
นะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิกครับ
เออ
ดวงของคุณนะฮะราศีพิจิกเนี่ยปากพารวยวาจาเป็นทรัพย์
อ๋อเหรอพูดจริงเนี่ยเหรอ
นะฮะเพราะตำแหน่งดวงดาวคือดาวพุธเนี่ยครับดาวแห่งการสื่อสารโคจรในตำแหน่งที่เข้มแข็งแปลว่าดวงของคนพิจิกนะฮะช่วงนี้ฮะ
เออ อ่ะ
ใครสายแม่ค้าออนไลน์ นะฮะ
รวยเลย
จะพูดแล้วสรุปปิดจบแน่นอนนะครับเงินเข้ารัวๆแน่นๆ
อ่ะ
<laughs> นะครับและราศีที่3นี่คือราศีมิถุนนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมิถุน
อืม
ดวงของคนราศีมิถุนเนี่ยในช่วงตุลาคมนะ เรียกว่า ดวงเสน่ห์แรงเกินต้าน
โอ้โห
จะมีสายเปย์จะมาเคลมนะฮะ จะมีแอบแซบในเรื่องความลับแล้วคุณจะได้คนอุปถัมภ์
อ้ายตายอย่างราศีเมถุนจังเลย
เพราะตำแหน่งดวงดาวคือดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิหมายถึงคู่ครอง
เออ
จะเดี๋ยวก่อนราศีต่อไปเราขึ้นเบอร์ก่อนดีไหมขึ้นช่องทางการ
นะฮะ
อ่ะ
ติดตามของหมอบอยเคลียร์ชัดนะ
ได้ครับ
อ่า
เฟซบุ๊กหมอบอยเคลียร์ชัดนี่ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นหน้าจอ
นะฮะ
อ่า
เลยเพื่อท่านผู้ชมทางบ้านอยากดูอยากรู้ว่าดวงชะตาเป็นยังไง
นี่ นี่นี่
ครับผม
อ่า
ต่อไปเลยคุณหมอ
นะครับนี่แหละดวงของคนจะมีอุปถัมภ์แล้วคือราศีมิถุนแม่ดวงเรียกว่าช่วงมีตุลาคมเนี่ยจะเป็นทีของคุณแล้วนะฮะทั้ง